องค์ชาย เมืองน้ำเชียงถูกหวังโสเหยินล้อมเอาไว้หมดแล้ว ท่านไม่พาเราฝ่าแต่พาเรามาที่นี่ เพื่ออะไรกันน่ะ
ก็เข้าเมืองอะ
เข้าไปทางน้ำมาเหรอ
ถูกต้อง ข้าเติบโตในเมืองน้ำเชียงข้าชำนาญพื้นที่ทุกจุด ถ้าไปทางน้ำจะไปได้ถึงแม่น้ำหูเฉิง จากนั้นเราก็จะเข้าเมืองได้
องค์ชายท่านหมายความว่า
ดำน้ำเข้าไปไง
สติปัญญาองค์ชายข้าเลื่อมใสจริงๆ แต่ว่า เราคงดำได้ไม่นานโดยเฉพาะข้าดำไม่อึด
กลัวเหรอ
อุ้ย
ก็ไปตัดปล้องไม้ไผ่มาสิ เดินกันมาตั้งนานแล้วขอนั่งพักก่อนเถอะทหาร
ดี
ในกองสั่งให้พวกเรามาลาดตระเวนนะ
โถ่เอ้ยเงียบสงบแบบนี้ลาดตระเวนก็ไม่มีประโยชน์เหนื่อยเปล่า
นั่นน่ะสิทางเล้งอ๋องไม่กล้าหรอกนั่งพักก่อนเถอะ
ใช่นั่ง
อ่ะก็ได้ก็ได้
พักก่อนพักก่อน
อุ้ย
โอ้ย
เมื่อย แหมจริงๆนะ
ทำไมอ่ะ
แม่พูดไปอย่างนั้น
น้ำแถวนี้น่าเย็นดี
จะบ่น
นี่ได้ข่าวว่าตอนนี้เมืองน้ำเชียงเขาขาดเสบียง
จริงเหรอ
ก็โดนฝ่ายเราแอบเข้าไปเผาจนวอดวายหมดอ่ะ เขาว่าไม่เกิน1 เดือนหรอกท่านอ๋องต้องยอมแพ้แน่แน่ <laughs> ยิ้ม <laughs> ไม่ต้องลบ
เฮ้ย
อดข้าวตายเอง
อะไร
เฮ้ย
อะไรวูบวาบ
อะไรนั่นหลักหอยมั้ง
อุ้ย ไม่รู้อะไรนั่นน่ะ
นั่นน่ะสิฮะ
ฮะ
ดำน้ำหนี
ลองดิ
อ่ะเร็ว ฮะเอา
ไหนไหม
ฮะ
เฮ้ย
ไม่โจ ไม่โจดิมันหนีรอดไปแล้วอ่ะ
เอาไหน
ตามเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวไปรายงานก่อน
เอาไปแหมลืม
เอาไป
พวกเจ้าเป็นใครบังอาจมาบุกรุกที่นี่
โอหัง จำองค์ชายไม่ได้หรือไง รีบนำทางไป
โอ้ขออภัย ขอเชิญองค์ชาย
มีตาไม่มีแวว
ไม่รู้ว่าจะมาฟอร์มนี้
นั่นสิ
ก็เสร็จ
เชิญ
แล้วก็มาชุดนี้ด้วย